โลเทส ก็อยู่กับผม เอ ที เค พี Plus เออ นี่ก็จะมาแบบ ดูครับรีวิว ถ้า PES อัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับผม หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ครับผม เมสซี่ก็ย้ายมาปารีส โดก็มาแมนยูครับ ก็ตามนี้ครับ การ์ดก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม เออร์ลิงเบลฮาเลนก็ยังไม่มีสโมสร เพราะยังไม่มีลิขสิทธิ์ นี่ลูกากูก็มาเชลซี กิริตก็มาแมนซินะครับผม ตามนี้ครับรูปการ์ด นี่รามอสก็มานะครับผม ปารีสมาแล้ว overall ตามนี้เลยครับ ดูครับ อะไรก็ดูครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูทีมที่ PES เขาจะจัดไว้ปีหน้าจะเป็นแบบไหน เขาย้ายมาแล้ว นักเตะย้ายมาแล้ว จะจัดทีมแบบไหนครับผม ก็ไปดูครับ นี่ก็ตามนี้เลย กิริตอยู่ปีกซ้าย เจซุสก็โยกมาปีกขวาแล้วนะครับผม ก็โฟเดนมาเป็นเหมือนหน้าครับ กองหน้า แล้วนะครับผม เออ เควินเดอะบอย มันเป็น ซี เอ็ม เอฟ ไม่รู้ว่าจะปรับไหมจาก เอ เอ็ม ไม่รู้อะเพราะคนที่เขาดูให้อยู่ตำแหน่ง ซี เอ็ม อะ ไอ้ก็ไม่แน่ใจ รอดูแบบเปิดตัวเกมอัปเดตเสร็จอีกทีแล้วกัน เรอัลมาดริด เรอัลมาดริด มาดูครับ เรอัลมาดริด อ่า ก็ไม่ค่อยมีย้ายมาหรือเปล่าวะ ก็มีนี่อาราบาย้ายมาครับผม มันไม่กี่ตัวล็อก ก็ปาตามนี้เลย อาราบาเป็นหน้าการ์ตูนจังวะ อ่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมน แมนยูนั่นเอง ออกก็มาครับ โดมาแน่นอนย้าย นี่ครับ โยก็โดก็มาอยู่คู่กองหน้าคู่นะนี่ จัดแผนหน้าคู่ อยู่คาวานี่ แล้วก็เฟรนันเดส ไอ้เฟส ไอ้เบื่อชิบหายเลยว่ะ เบื่อเฟสว่ะ เห็นหน้าเบื่อมันในชีวิตจริงการเล่นบอลของเฟสอะ วู้ เดอะเบคเก่งกว่าอีกบอกเลยเนี่ย ก็ครับ วารานนะครับ หน้าคู่ เอ้ย หลังสาม หน้าคู่นี่ไง เหมือนแผนที่โซชาเล่นเลย ลูกรักโซชานั่นแหละเฟสนะ ก็เอ่อ เชลซี มาดูเชลซี ลูกูก็ย้ายมาแล้วแหละ นี่ ลูกูย้ายมาครับ คายฮาวัตอยู่หน้า นี้เหมือนโคมิไม่ได้จัดให้ลูกูลงแล้วนี่ เดี๋ยวเขาก็ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆครับผม ก็ตามนี้เลยที่อัปเดต เป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง ครับผม เชลซีเสร็จ อ่า ปารีส เออ ปารีส โอ้ย ลืมเอตเลติโกมาดริด ค่อยแข่งกัน ปารีสก่อนเลยก็ได้ โอ้โห ปารีสก็ประมาณนี้ครับผม นี่โดนดารุมงดารุมา เมสซงเมสซี่ นี่ครับ โคนามิจัดให้เมสซี่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ตามนี้ครับผมดอนนารุมาเป็นโก ใครไม่ทันหรืออยากดูเพิ่มก็กดรีดูกด stop ดูได้นะผม ไหนเอ็ดโกมาริดนี่เลย อองตวนก็น่าจะย้ายถ้าจำไม่ผิดย้ายไปมาย้ายกลับมาคืนนะครับผมนี่ไงอองตวนกิสมันอยู่ตำแหน่ง เอส เอส ไม่ได้อยู่ตำแหน่งหรอกเขาพวกนี้จัดทีมแผนนั้นเป็นแผนเขาเลยยัดใส่เป็นนี่ครับ ในแผนในแผนนี้เล่น เอส เอส นะครับผม ก็ตามนี้เลย ใครดูว่าตัวทีมไหนจะเก่งอยากรออัปเดตใครทนไม่ไหวเหมือนผมผมก็ทนไม่ไหวไม่อยากเล่นชิบหายเลยเฮ้ยมันจะอัปเดตว่าเขาเลื่อนไปอีวูนานเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการเลื่อนการอัปเดตนะครับเห็นประกาศแจ้งเตือนอยู่ บาเยิร์นมิวนิกนี่ ก็มันเหมือนเดิมแหละ น่าใช่มันเหมือนเดิมนะ รูปปานนี้ครับนี่การ์ด future กับปานนี้เลยนะครับ สีสันสดใสสวยงามใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์อยากให้ทำอะไรก็บอกมาครับหรือเล่นเกมอะไรหรือรีวิวทำพงทำแผนอะไรนะครับ เล่นแบบไหนลงแรงเกียนหรือเล่นอะไรกันตีกันตีนก็บอกได้ครับ แค่นี้ขอตัวลาไปก่อน Let's go.